ชมที่อยู่ดีๆเนี่ยเดินไปตามท้องถนนก็โดนรุม
โอ้
พี่ปีคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาเป็นเด็กฝึกงานอายุ 18 ปี ปรากฏว่าเขาไปเจอกับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเนี่ยมากัน 4 คนอยู่ๆเจ้าถิ่นลุมสกตำเลยทั้งเตะทั้งต่อยเขาบอกคำเดียวว่าเตะฝากเพื่อนคุณผู้ชมให้ดูภาพเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมากัน4คนนั่งคร่อมอยู่ที่มอเตอร์ไซค์อีก2คนกำลังจะเดินเข้ามาหาเรื่องภาพจะอยู่มุมๆสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมนี่เตะเข้าไปแล้วค่ะพี่ปิ๊กคุณผู้ชมคือทางผู้ชายเสื้อแขนยาวสีแดงเนี่ยเขาคุยกับผู้ชายเสื้อสีชมพูนะคะแล้วเหมือนกับคุยในท่าทางคือโมโหอะค่ะโมโหจากนั้นเนี่ยเขาใช้มือเนี่ยชี้ไปทางถนนคือเหมือนทะเลาะกันคงจะเป็นเรื่องอะไรกันสักอย่างนี่แหละสุดท้ายเขาใช้ท่อนแขนฟาดเข้าที่ใบหน้าของเด็กหนุ่มจนล้มไปกองกับพื้นคุณผู้ชมมีจังหวะหนึ่งที่น้องเหมือนพยายามจะลุกขึ้นค่ะ แต่โดนเตะเสยเข้าที่ใบหน้าจนหงายหลังเลยแล้วก็เข้าไปเตะซ้ำอีกรวม2ครั้งซ้อนเลยนะคะ น้องคนนี้โดนเตะจนแน่นิ่งไปเสื้อสีชมพูคนนี้ค่ะพอกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหมดทำร้ายน้องแล้วเนี่ยก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปซึ่งชาวบ้านเองเขาก็แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุหน้าตลาด SP นะคะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีคนบาดเจ็บชื่อว่าปฏิพลอายุ 18 ปีถูกต่อยแล้วก็เตะนะคะมีบาดแผลด้วยกู้ภัยนั้นพาตัวส่งโรงพยาบาลค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยลองถามปฏิพลว่ามันเกิดอะไรขึ้นปฏิพลพอจะพูดได้ค่ะก็เลยบอกว่าพี่เอาจริงๆผมไม่รู้จักใครเลยค่ะผมเพิ่งมาฝึกงานหลังเลิกงานก็กำลังจะเดินกลับหอพักจังหวะนั้นเองมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มากันหลายคนแล้วตะโกนด่าจากนั้นลงมาทำร้ายปฏิพลโดยที่ปฏิพลไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เรามาคนเดียวโดนยังไงอ่ะโดนใครอ่ะ ไม่รู้เลย มากี่คน เรามาคนเดียว แล้วคนที่ต่อยเราอ่ะ
เขามากี่คน
ไม่รู้เลย จำไม่ได้ แล้วมีเรื่องอะไรใครปะ อ๋อแล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
ก็ถามว่าเขาเป็นคนที่ไหนเขาเป็นคนมุกดาหารคุณผู้ชมแล้วเขามาฝึกงานที่จังหวัดชลบุรีไม่รู้เรื่องเลยว่า อะไรทำไมถึงต้องมาทำร้ายกันแบบนี้นะคะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยยืนซื้อของอยู่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนถูกทำร้ายก็เลยวิ่งมาดูแต่ไม่ทันค่ะคนที่ก่อเหตุขึ้นรถหนีไปก่อนค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นแถวไหนแต่เห็นว่ามากันหลายคนรถประมาณ 5-6 คันได้ยินเสียงตะโกนบอกว่า ฝากไปให้เพื่อนหน่อยนะคะคาดว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บไม่รู้จักกันค่ะแต่เป็นการเตะฝากไปถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนของคนเจ็บชื่อว่าคุณสุภสิทธิ์ค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวของสุภสิทธิ์นั้นเดินมาพร้อมกับปฏิพลพอมาถึงหอทางสุภสิทธิ์ขึ้นไปก่อนแต่ปฏิพลแวะซื้อของค่ะจังหวะนั้นเองเป็นจังหวะที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยแหละค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปลงมา คือพอกลุ่มชายฉกรรจ์จอดรถได้ก็ลงมาหาเรื่องถามว่าเดินกลางถนนทำไม เพื่อนเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยรู้จักนะคะ และสองคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเดินชิดริมถนนตามปกติ แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังทำร้าย แถมพูดดังๆว่าเตะฝากเพื่อน ก็เลยเชื่อว่าน่าจะจำผิดคนแน่นอนค่ะ
มันเรื่องอะไรกัน
ผมเดินผมมาแต่ซื้อของครับพี่ ผมเดินมาเดินข้างทางนี่แหละครับเขาก็ขี่รถมาไงขี่รถมาแล้วเขาก็ว่าผม ก็ว่าเดินอะไรกลางทางเขาว่า
อ๋อ
มีปัญหาอะไรเปล่าว่า
ครับ
ผมว่าผมก็เดินข้างทางนะพี่ว่าแบบนี้ผมพูดแบบดีๆอ่ะพี่แต่เขาก็คิดว่าผมมีปัญหาอะไรอย่างนี้เขาก็พาพวกเขามา
อืม อ่า
ผมก็เลยน้องเขาก็บอกว่าซื้อสุกี้ก่อน ผมก็เลยบอกว่าป้าน้องพวกของเขามาแล้วผมเห็นอยู่แล้วไงพี่ผมก็เลยบอกว่าน้องขึ้นหอเถอะ
อ่า
ให้ตำรวจทำงานนะคะตำรวจก็คงจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ แล้วก็จะเชิญตัวเพื่อนคนเจ็บไปสอบปากคำเพิ่มเติม รวมถึงต้องเร่งหาตัวผู้ที่ก่อเหตุว่าเป็นใคร เพื่อจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดี เพราะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุก็มองว่าสองคนนี้ไปเดินกลางถนน แต่ฝั่งของคนเจ็บกับเพื่อน บอกว่าผมก็เดินชิดดีนะไม่น่ามีอะไรนะ
ไอ้เรื่องนี้มันค่อนข้างน่าสงสัยไอ้ที่มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้ยินบอกว่าเตะฝากเพื่อนเนี่ย
ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเรียกว่า นักศึกษาฝึกงานคนนี้ซวยจริงๆเลย
ใช่ปฏิพลไม่รู้เรื่องเลย
เนาะ ไม่รู้เรื่องคือถ้าสมมติว่าไปมีเรื่องกับเพื่อนเขาเนี่ยก็ไปเคลียร์เราเองไม่ต้องมาเตะฝากแบบนี้ไม่รับฝาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง